สวัสดีพี่น้องครับ ช่องท่อนทีวีครับ ขอนำเสนอ ผู้เล่นค่าเนาะวันนี้เนาะ ผู้เล่นค่าหลังจากเมื่อคืนนี่ ฝนเทลงมาช่วงสองทุ่ม ถึงสี่ทุ่มคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ฝนเทลงมา อย่าง หลังเขาก็สิหนักแน่จักหน่อย เออ แต่ว่าพิกัด พิกัดเมื่อวานนี่ประมาณบ่าย บ่ายสี่โมงแรงนี่แถวนี้มันยังมีควันไฟอยู่เด้ เพราะฝนตกเมื่อคืนเท่านั้นแหละครับ เพราะฝนตกเมื่อคืนนี่เท่านั้นแหละ มันก็เลย ชัดเลยมันต่อไปประกอบกับลมหนาวมาลงมาแห้ง มันก็จึงเป็นอากาศหนัก ฝนตกเมื่อคืนนี่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง คืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดครับ ก็เลยเห็นไทยผู้แล่นค่าเฮานี่ ใส่แจ้ว เอ่อ ที่เขาเรียกว่าฟ้าใส นะครับฟ้าใสอากาศเย็น มันหนัก หลังจากเมื่อวานเนี่ยยังยังมืดตึ๊บ ช่วงประมาณสี่โมงแรงห้าโมงแรงนี่ยังเป็น มืดตึ๊บ มืดตึ๊บนี่คือมืดอันนั้นอยู่เด้ มืดมืดควันไฟอยู่ นะฮะแต่ว่าทางฝั่งผู้เล่นค่าทางเกษตรสมบูรณ์เนี่ย ก็ก็จะมีควันอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นพิกัดแดงๆอยู่ครับ พิกัดแดงๆหลังเขาอยู่ที่หมองไฟใหม่นะ แล้ววันนี้ มันก็เลย มันใสตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วครับณเวลาถ่ายทำเนี่ยอยู่ที่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา กว่าๆของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทิศใต้ครับ มาเบิ่งทิศใต้ครับ สถานที่ถ่ายทำอยู่ภายใน ราชภัฏชัยภูมิหม่องทำงานของพ่อใหญ่ทอนทีวีนะครับ เบิ่งเบิ่งธงบรรณาฝ่ายมา ชัดดีบ่ชัดดีบ่ นะครับ นี่คืออาการ ฟ้าใสฝนตก ประกอบกับลมหนาวลงมานะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับบางหันแม่นให้เบิ่ง ทิศเอ่อเหนือ ตึก ที่ผมอยู่เนาะนะฮะ บาดนี้มาเบิ่งทิศใต้ นะครับ นี่คือธงบรรณาฝาย หรือว่าจะเป็นแถวภูพระก็ดี มันก็จึง ฟ้าใสนะครับณเวลาบ่ายสองกว่าๆท่านทายถ้ำช่วงสองโมงเช้านี่โอ้ย ใสครับ อยากให้พี่น้องเห็นฟ้าใสๆยังซี่ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์มา ตั้งแต่ลมหนาวหมดไป มันก็มีควันไฟมาเลยครับ ฉะนั้นฟ้าใสมื้อนี้ เพราะฝน ตกคืนของวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม เหตุให้มันดับควันไฟ พี เอ็ม สองจุดห้า แตกละเอียดดับได้หมด แล้วก็ประกอบกับ ลมหนาวลงมานำ ลมหนาวมันเป็นลมหนักคนเถอะไป อากาศเย็น ก็เลยเฮ็ดให้บ่มีฝุ่นกับฝนมันตกแห้งแน่ มีอยู่เที่ยหนึ่งขนาดฝนตกแห้ง มันก็ยัง อันนั้นอยู่เลยครับ ขนาดฝนตกแห้งมันก็ยังควร แต่เที่ยวนี้ลมหนาวลงมาแห้ง ลมหนาวลงมาแห้งพี่น้อง นี่คือปรากฏการณ์ ท้องทงสดใส เศร้า และบ่ายสองของวันที่ยี่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ขอบคุณทุกท่านทอนทีวีสวัสดีครับ